JaiiAnnop อีกแล้วนะครับผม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  วันเนี้ยเดี๋ยวจะมากินไอ้มาม่าเกาหลีที่มันเป็นแบบเป็นเผ็ดอะเป็นแบบแบบเผ็ดมากๆอะสองห่อ แต่คือเราจะตั้งกฎให้ตัวเองว่าเราจะห้ามกินน้ำแม้แต่นิดเดียวจนกว่าเราจะกินมาม่าหมด เราถึงจะสามารถกินน้ำได้ โอเคไหมทุกคน มันจะตื่นเต้นพอไหม แต่คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ได้เลยนะ ถ้าเทียบผมกับน้องชายผมเนี่ย น้องชายผมจะกินเผ็ดเก่งกว่าผมเยอะมาก ผมจะเป็นเหมือนแบบ ถ้าสมมติน้องเริ่มกินขนมจีนน้ำยาใช่ไหม ผมยังกินขนมจีนน้ำปลาอยู่เลยอะ <laughs> นึกภาพออกปะคือตอนคือตอนที่ลองลองกินมันครั้งแรกที่มหาลัยใช่ปะ คือกินไปด้วยแล้วก็ต้องกินน้ำไปด้วยอะแล้วคือแบบมันไม่ไหวอะแล้วนี่คือมา challenge นี่นี่คือตอนนั้นแค่ห่อเดียวเลยนะ นี่สองห่อ แล้วกว่าจะกินหมด แล้วห้ามกินน้ำ ตายไหม น่าจะตายนะ กินน้ำไม่ได้ด้วยอะทำไงดีอะต้องกินท็อปปิ้งอะไรกินไข่ต้มอะไรเงี้ยหรอมีร้อนช้าจังเลยหิวแล้วเนี่ยโหแล้วกินถึงสองห่อเลยอะห่อเดียวก็เยอะแล้วอะรอ ยังไม่เดือด เดี๋ยวอีกสักพักนึงเอาขึ้นมากินแล้ว คือแต่ขอวางแก้วนมไว้เป็นตัวช่วยได้ป่ะแบบว่าเป็นกำลังใจว่าเออถ้ากินหมดแล้วถึงจะกินได้นะอะไรเงี้ย เอาไว้ตั้งดูเฉยๆก็ได้ จะได้ไม่ต้องแบบพอกินหมดจะได้ไม่ต้องแบบวิ่งมาหยิบแก้วนมอะไรเงี้ยมันมันทรมานอะแค่นี้ก็เต็มแล้ว
จาน
หน่อยก็ได้เสียดายไอ้ยาใช่สองห่อไปเลยว้าว แม่เจ้า คือทำไมเราต้องมานั่งทำคอนเทนต์แกล้งตัวเองด้วยเนี่ย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะดูจากสี แป๊บเดียวก็หมดแล้ว เอาวะ วิธีแกะไข่ต้ม เราต้องทำให้มันเป็นรอยน้ำ เนี่ย ทุกคนดูดิ แค่เห็นก็เครียดแล้ว เอาไปกินกันดีกว่า หืม ไม่กินน้ำได้ไงก่อน ถามจริง เออ โอ้ ไม่ไหว อือหือ ชีสร้อน ไม่ไหว
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือแบบ ไม่ใช่คนที่กินเผ็ดได้เลยไง แล้วแบบ มาทำอะไรอย่างเงี้ย
ยอมแพ้ไหมยอมแพ้
คือ เพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเองอะ ขอกินเลยแล้วกัน
เสียน้ำตาให้กับ
เนี่ยเหลือประมาณห่อหนึ่งแล้วนะเนี่ย ลูกนี้น่าจะเชื่อจีนป่ะ เอาห่อเดียวก็พอละ เบอร์เกอร์ก็ไม่อยากกินแล้วอะ อะไรโดนปากก็เผ็ดไปหมดเลยอะ ไม่กินละ อย่าหาทำ อย่าหาทำอะไรอย่างงี้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน คือเดี๋ยวมีข่าวจะมาอัปเดต <coughs> ระหว่างเผ็ดเนี่ยก็เล่าเลยแล้วกัน ล่าสุดไปผ่าฟันคุดมาใช่ไหม ก่อนจะผ่าเนี่ย คนเราทุกคนนะต้องไปเอ็กซเรย์ดูว่ามันมีฟันคุดหน้าตาเป็นยังไงบ้าง <coughs> ซึ่งแต่ไปเอ็กซเรย์มาเนี่ย คือจะมีฟันคุดทั้งหมดสี่อัน มีสามอันที่ถอนไม่ได้ แล้วก็มีหนึ่งอันที่ถอนได้ คืออันนอนอ่ะ คือมันต้องผ่าอย่างเดียวถูกป่ะ ซึ่งมันเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก ส่วนมันมีอันนึงที่ถอนได้ คือถอนไปแล้ว แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือ <coughs> หลังจากเอ็กซเรย์มาใช่ป่ะ เรามีกระดูกงอกขึ้นมาอยู่ในปากไว้ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นฟิล์มเอ็กซเรย์ไว้ให้ดูตรงนี้แล้วกัน ไอตัวฟิล์มตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นใช่ป่ะ เดี๋ยวจะวงให้ดูด้วยว่าไอตรงไหนคือ กระดูกที่งอกขึ้นมา คือซึ่งคนปกติทั่วไปเขาจะไม่มีกระดูกงอกเข้ามาในส่วนเหงือกหรือส่วนปากอะไรหรือหรือตรงเนี้ยหรือตรงแถวแถวฟันอ่ะ คือคนปกติทั่วไปเขาจะไม่มี แต่คือของใจเนี่ยมันมี ซึ่งหมออ่ะ <coughs> ก็ได้บอกว่าเรามีโอกาสเป็นมะเร็งนะทำให้เราช็อกมากเลยแบบว่าอะไรวะอยู่ๆจะมาเป็นเป็นมะเร็งด้วยเรื่องโง่ๆแค่นี้เนี่ยนะนึกภาพออกปะเป็นเรื่องโง่ๆที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราอะแบบว่ามันเป็นความดวงซวยที่แบบว่าคนปกติทั่วไปเขาไม่มีแต่เรามีโดยที่แบบว่าอยู่ๆมันก็งอกขึ้นมาแล้วอนาคตมันก็จะกลายเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยคือมันไม่ยุติธรรมเลยนะเว้ยแต่คือหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านไปไปเราก็คิดทบทวนหมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไป consult กับทีมของหมอเขาอีกทีนึงว่าไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนกระดูกก้อนเนี้ยหมอเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะเสี่ยงจะเป็นเนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันถ้ามันโตขึ้นหรืออะไรยังไงก็ตามใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเรากลับบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยนัดนัดมาคุยกับหมออีกรอบนึงซึ่งเราก็ได้กลับมาคุยกับหมออีกรอบนึงใช่ไหมแล้วหมอก็บอกว่ายังยังไม่ได้ดูมีโอกาสที่ว่ามันจะโตคือพอเขาได้ไปคุยกับทีมแพทย์จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างน้อยมากที่จะที่จะโตแล้วกลายเป็นเนื้อร้ายในอนาคตอะไรเงี้ยแต่หมอเขาก็บอกว่าให้เราอะทุกปีเราต้องไปเอ็กซเรย์ทุกปีไปดูว่าไอ้กระดูกก้อนเนี้ยในปากเราอะมันจะโตขึ้นไหมซึ่งซึ่งถ้ามันถ้ามันโตขึ้นจริงๆต่อให้มันเป็นนิดเดียวอะยังไงก็ต้องผ่าออกเพราะยังไงมันคือเนื้อร้ายนะฮะซึ่งซวยในซวยอะทุกคนคิดดูดิเกิดมาตั้งยี่สิบห้าปีเอ้ยมันเราเราก็ไม่ได้เป็นมะเร็งนะมันจะมาเป็นไอ้เนื้อเนื้อเนื้อร้ายโดยที่แบบว่ามันมันไม่ใช่ความตั้งใจของเราหรือมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำของเราอะโอเคนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคือตัวผมเองก็จะไป follow ทุกปีแล้วแหละว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งถ้าสำหรับคนที่เป็นห่วงนะยังไงเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตให้ฟังกันทุกๆปีไปเลยนะฮะว่า ไอ้ก้อนก้อนเนี้ยมันจะเป็นยังไงหรือถ้าสมมติเราต้องผ่าจริงๆขึ้นมาเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนฟังทุกคนไม่ต้องห่วงนะโอเคไหม ส่วน คอนเทนต์วันนี้ถือว่า challenge รอบนี้ของตัวเอง fail อีกแล้วนะฮะต่อจาก challenge เจนนี่ก็มี challenge นี้ก็ fail อีกตามเคย <sighs> อ่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง JaiiAnnop ด้วยนะครับก็จะพยายามหาคอนเทนต์ที่ดีให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะแบบว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกหรือตลกตลกเกี่ยวกับตัวตัวเองอะไรเงี้ย แต่ก็ช่วงเนี้ยอยากให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะเพราะว่าที่เลือกถ่ายคอนเทนต์ในห้องเพราะว่าไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะว่าก็กลัวที่ตัวเองจะไปติดโควิด ก็ต้องระวังตัวกันให้มากๆนะทุกคนบ๊ายบาย